สวัสดีค่ะ ที่มาและความสำคัญในการจัดทำนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ให้กับนักเรียนในครั้งนี้ มีจุดมุ่งหมายสำคัญในการศึกษาการเรียนรู้หน่วยคมนาคม บูรณาการรักสิ่งสร้าง การให้การศึกษาเด็กปฐมวัยเกี่ยวกับโครงการ 5RS ลดภาวะโลกร้อน โดยบูรณาการเข้ากับหน่วยการเรียนรู้หน่วยคมนาคม จึงเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ และร่วมใจกันดูแลรักสิ่งสร้าง รู้จักการนำวัสดุเหลือใช้มาสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์ ลดใช้พลังงานในการใช้ยานพาหนะต่างๆ และสอดแทรกจิตตารมณ์พระหฤทัยของพระเยซูเจ้าองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียน เพื่อเป็นการพัฒนาอย่างสมดุลเต็มตามศักยภาพของเด็ก โดยมีจุดประสงค์และเป้าหมาย เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการครบทั้ง 4 ด้าน คือด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ส่งเสริมทักษะชีวิตและการปฏิบัติตนตามหลักจิตตารมณ์พระหฤทัยของพระเยซูเจ้า ในเรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียง รักธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และความเป็นไทย กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน ได้มีการออกแบบผลงานนวัตกรรม โดยศึกษาแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ซึ่งได้แก่ความเป็นมาของวิสัยทัศน์โรงเรียนและค่านิยม 8H การเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง และได้มีการวิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 ตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และได้มีการศึกษาจุดมุ่งหมายสำคัญในการศึกษาการจัดการเรียนรู้รักสิ่งสร้าง 5RS ผลจากการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับ เด็กมีพัฒนาการครบทั้ง 4 ด้าน คือด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ผลสัมฤทธิ์ได้เกิดการเรียนรู้ ทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข และได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตประจำวัน ประโยชน์ที่ได้รับจากการเรียนรู้ทำให้เด็กมีจิตสำนึกที่ดี ในการช่วยลดภาวะโลกร้อน ลดการใช้ทรัพยากรและดูแลสิ่งแวดล้อม ปัจจัยความสำเร็จในครั้งนี้ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากทางโรงเรียนผู้บริหารที่ให้ฝ่ายการเงินได้จัดสรรงบประมาณอย่างพอเพียง ด้านการจัดการเรียนการสอนได้รับการเสริมแรงจากเพื่อนร่วมงาน เป็นที่ปรึกษาคอยให้กำลังใจและให้คำแนะนำ นอกจากนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากเด็ก ผู้ปกครองและชุมชน บทเรียนที่ได้รับทำให้เด็กมีจิตสำนึกที่ดีในการช่วยลดภาวะโลกร้อน ลดการใช้ทรัพยากรและการดูแลสิ่งแวดล้อมตลอดไป การเผยแพร่เป็นที่ยอมรับโดยเผยแพร่ในเว็บไซต์ของโรงเรียน เผยแพร่กับบุคลากรของโรงเรียน และเผยแพร่ในไลน์กลุ่มผู้ปกครองในห้องเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ